มันก็ฟุ้งออกซั่น ฮะ อุ้ย กงลั่นพี่น้อง ต่อยครับ หมดขึ้นเต็มอยู่บ้านี้ โอ้ย
สวัสดีครับผมมื้อนี้พ้อกันนะครับ ยามค่ำๆแลงๆครับ มื้อนี้มาหาดักหนูนะครับ ดักหนูหน้าฝนโอ้บรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศดีดี จักหน่อยก็ว่าหนาวอีกเลยเด้จักหน่อยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้อง คิดพ้อ <coughs> น้ำดักหนูดอกว่าหา ใส่หนูใส่บ่วงน้ำปลาเขา มื้อนี้อยู่ชลบุรี ก็เลยมาหาดักน้ำปลามัน ปลาอ้อยเก่าเขาเจ้านะครับ มาเบิ่งกันว่า เฮาสิหมานบ่ นะครับ เหยื่อมื้อนี้นะครับสำหรับเหยื่อมื้อนี้ก็สิเป็น มันครับเป็นหัวมันนะครับ แล้วก็กับดัก กับดักที่เฮาใส่นะครับ ที่มี กรง กรงสองหลัง แล้วก็ มีวงเดือน วงเดือนสามหลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิกงหรือว่าสิเป็นวงเดือน อันใดมันสิหมานกว่ากัน เนาะ เดี๋ยวรอรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวไปไปเบิ่งว่าสิไปเบิ่งปลามันนี่คน ปลามัน มื้อนั้นมายางเลาะเบิ่งคือส่งมีห้อยเคียห้อยหยัง แต่ว่าใส่อั่น วงเดือนไว้มื้อนั้น ถือกันหนูทองขาว มดขึ้นเต็มอยู่ ก็เลย บ่ได้เอากลับดอกก็เลยฝังขี้ดินไว้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิลอง จัดแบบเต็มที่เพราะมื้อนั้นก็ใส่ เล่นๆไปซื่อแหละครับ บ่คิดว่ามันสิมีโต เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาพิสูจน์เบิ่ง ว่าเหยื่อมันเฮานี่ สิ มีผลบ่ หรือผลลัพธ์สิออกมาแบบใดนะครับ ไป มันสิค่ำสิมืดพี่น้อง ย่างเข้ามาก็เห็นห้อยแล้วครับ ห้อยเจาะกินมันครับ มึงมึง ไม่ไม่ได้เนี่ย มุเจ้าว่ามันแม่นห้อยหนูหรือว่าห้อยกาแตกกระรอก ไม่ไม่ไม่ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ฝนตกนะครับ หมู่บ้านฝนตก เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อย หาหม่องที่มันเป็น รูปเป็นร่างเป็นห้อยนะพี่น้อง อันนี้เป็นห้อยกินเราบ่ฮู้ว่ามันสิเป็น กระแตหรือว่าสิเป็นหนู เพราะว่าเป้าหมายของเรามื้อนี้ก็คือหนูครับ ไปต่อครับ พออีกแล้วพี่น้อง มีแต่ห้อยจ๋อกินเลยเนี่ย บ่เจ้าว่ามันเป็นห้อยอิหยัง หนูหรือกระแต สิหาใส่น้ำหมอง เป็นทางเนาะพี่น้องเนาะ คือสิแน่นอน ห้อยหมาก็มีบาด ไป <coughs> หมาก็หากินพ่อหมา คนก็หากินพ่อคน แต่ห้อยจ๋อกินครับพี่น้อง ห้อยจ๋อกินมัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก็จ๋อคักจ๋อแน่จ้ะ เนี่ย ไม่ใหม่เลยเนี่ย บ่ลองบ่รู้พี่น้อง เราต้องลอง เอากับดักถามมันเนาะว่ามันสิเป็น หนูอีหยังหรือว่าสิเป็น กระรอกกระแต ตัวในป่าปะนี่บ่เป็นตามีดอกกระรอก คิดว่าสิเป็นหนูหั่นล่ะ เดี๋ยวผมสิดักไว้หม้องนี้สองอย่าง อันแรกก็คือกับ ตัวนี้ เป็นวงเดือน แต่ว่า อันที่สองผมสิใส่ ทางนี้ ห้อยมันออกมา แต่อันดับแรกผมจะใส่ไว้นี่ก่อน ห้อยใหม่ๆเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยนะครับ หนึ่งหลัง ห้อยเจาะเห็นปะ นี่ เดี๋ยวใส่ไปนี่ เลียนเข้ามานี่ปุ๊บ กินปั๊บเหยียบกลับปั๊บ บัดนี้สิใส่อัน <coughs> บัดนี้สิใส่ กงนะพี่น้อง นี่เห็นปะ ห้อยมันออกมา ออกมามากินนี่ วะ ใส่ก่อนมันสิคำ ใส่ปิดทางไว้เลยครับ เรือสองมาทางนี้แหละ อันนี้ก็เลี้ยงเขานี่รถ บ่ได้ยาก เดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งกันว่า สองหลังนี่ อันใดสิหมานพี่น้อง นี่เด้อ หนึ่ง อะไรสองสอง ไปต่อเฮาไปต่อ สองหลังกับสองตัวเนาะ <laughs> หมานหมาน จวดอยู่แล้วเฮา ใส่หมานอยู่แล้ว นี่จะห้อยจกกินนะพี่น้องพูดอ่ะ นี่จะห้อยจกกิน เดี๋ยวสิไปเบิ่งปลาอ้อยเก่าเพิ่น ว่าหนูมันสิยั่งบ่ แต่ว่ากูปีกะ เต็มปลาอยู่เด้หนูปลานี่ ฝากต้นกล้วยนั่นไปพี่น้อง มันจะมีสระหน่วยหนึ่งกับอัน ปลาอ้อย เพิ่นน่าจะจงพันไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ว่าสิมีตัวบ่นะครับไป เสียงเขียดฮ้องแซวแซว บรรยากาศดีครับ เป็นตะมนป่าได้บ่ล่ะพี่น้องก็ยังใส่เสื้อ แขนสั้นมา มาแต่กี้มันก็บ่ใหญ่ปานนี้เด้อ้อย มันก็ใหญ่ไปหน้าเนาะ มันก็ใกล้สิค่ำแล้วเด้ คือสิบ่หม่นดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคือสิใส่ไว้สองหลังนั่นล่ะ คันคือก็ มีแต่สองหลังนั่นล่ะ บ่คิดว่ามันสิบ่ใหญ่ปานนี้เด้อ้อย แต่ว่ามางวดนั้นเข้าไปอยู่มันบัดอั่น เป็นรอยเก่าเก่า บ่แม่นรอยใหม่ดอกคือจั่งทรงสิใหม่แต่ว่า ขวยมดก็เอิ้นขวย ขวยหนูอะ มดก็ไต่ยาบยาบนำหน้ารูแหม ผมก็เลยว่าอยากมาลองเบิ่งแต่ว่าเบิ่งสภาพแล้ว คันรกปานนี้ แม่นผมเป็นหนูผมก็บ่อยู่เดะ งูมันหลาย เอาเป็นว่าสองหลังเนาะพี่น้องเนาะใส่ไว้สองหลัง เดี๋ยวมื้ออื่นก็มารับชมเบิ่งเนาะพี่น้อง รอติดตามครับรอติดตาม
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันยามเช้านะครับ มื้อวานเราได้ดักหนูไป เอ่อ สองหลังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งผลประกอบการว่า มันสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเราไปเบิ่งกันมื้อนี้ก็สวยตื่นสวยเด้อมื้อนี้ โอ้ย อากาศก็เป็นเย็นๆอยู่ครับพี่น้อง อากาศเย็นๆวันหน้าหนาวเอาโลดไป มาเบิ่งรอยหมู่บ้านครับ อันนี้เป็นร่องรอยหมู่บ้านนะ ที่เราถ่ายเบิ่ง พี่น้อง มันก็ฟงอองซั่น ฮะ มันก็ฟงอองซั่น มันแม่นเมียนแล้วบ่ มันแม่นเมียนแล้วบ่พี่น้อง ว้าแล้วตัว เรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ หมดขึ้นเต็มอยู่บ้านนี้ โอ้ย แต่ว่ากงเฮาพี่น้อง กงกะลั่น กงลั่นเนาะ โอ้ย กงลั่นพี่น้อง แต่ว่ามีโต สิเป็นคู่เพิ่นนี่คือใดบุ สรุปผลประกอบการครับมื้อนี้ หนึ่งแต้ม แต้มเดียวพี่น้อง หนูงามบ่นี่ หนูงามบ่พี่น้อง แต่ว่ามันหนูงามบ่ หนูขมมันไหมหนูงามหนูขมไหม คือท้องขาวๆ ข้อยว่าแม่นเด้อข้อยว่า สรุป ผลประกอบการวันนี้ เช้านี้ หนึ่งแต้มครับ ถือว่าหมานครับ ดักไว้สองหลัง วงเดือนแล้วก็โกง พอได้ปิ้งครับมื้อนี้ เดี๋ยวพอกันโอกาสหน้า รอติดตามครับว่า เราสิไป ดัก อิหยังต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผม